เดี๋ยว นี่ปลาเลย
เอาคือลมหนาวแท้
ลมจ้ะ
เฮ็ดหยังกินเนี่ย
หนาว
ตำบักหุ่งบ่
มา
เบิ่งในบรรยากาศกองไฟ พี่น้องค่ะ มาสาบมันยิงหนูมื้อนี้กับอาวกับเจ้เปิ้ลสายฮา ว้าว ว้าว พี่น้องค่ะ มาฮอดสงสัยสิหิวข้าวนี่ ซาวใส่ตำบักหุ่งแล้ว ได้อยู่บ่หนู
ว้า ท่านเห็นอยู่ ว่า
เจ็บคอ
ข้าง